สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้พามาตัดขาเห็ดนำกันเนาะพี่น้อง ก็เป็นเห็ดเอ่อ Olive Gray นะคะ Olive Gray Waxy Cap หรือว่าเห็ดมะกอกนะคะ มะกอกเนาะ มะกอกก็มีความลื่นๆแม่นบ่พี่น้อง มะกอกคือมะกอก มะกอกก็มีความลื่นๆน่ะ เขาถึงตั้งชื่อว่า Olive Gray Olive ก็คือมะกอก Gray ก็เนี่ยสีเขาเนี่ย แล้วก็เป็นเห็ดตระกูล Waxy นะคะ Waxy Cap อันนี้ก็คือเหมือนเดิมเห็ดอร่อยของฝน ที่รสชาติเหมือนเห็ดปลวก เห็ดที่ชอบมากอะได้มาบ่หลายค่ะ แต่ก็ดอกใหญ่นะคะ ถึงเธอจะไม่เยอะแต่ก็โอเคได้ดอกเบ้อเร่อเลย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย ตัดเห็ดผ่านกล้องเนี่ย นี่ ยังได้ไหม เพราะว่าเก็บมาก็บ่ได้เฮ็ดทันทีค่ะ ตัดออกหน่อย ตัดออกหน่อย แก่แล้ว เป็นไร เพราะว่าเศษเศษรอบนี้ฝนสิแบบว่าเอาผสมน้ำมาพี่น้อง อุ้ย มันจะขึ้นราแล้ว ดอกนี้เหมือนจะขึ้นราแล้ว ตัดออกเยอะ มันจะเป็นราแล้วพี่น้อง อุ้ย เอาออกดีกว่า เสียดาย แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร เอาออกเลย เอาออกเลย คือรอบนี้มันสิเอาแบบว่าผสมน้ำ ขยำให้ละเอียดเลย มันจะไปหดตามสวนฝนอีกรอบ <laughs> หดตามผักพร้อมได้สวนผัก สนามหญ้าหลังบ้านค่ะ บ่อยาก บ่ค่อยอยากไปเอาไปลงหน้าบ้านพอปานใดละ เพราะว่าหน้าบ้านผมรู้สึกว่า เพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนเขาชอบปล่อยหมาเขา แล้วก็ปล่อยแล่นไปทั่วทีป ขี้เยี่ยวไปทั่วทีปนะ คือแบบว่า ขอใช้คำว่านิสัยไม่ดีแล้วกันนะ เพราะว่าโดยปกติอะ เจ้าของหมาจะต้องดูแลหมาของตัวเอง ต้องรู้จักที่จะเก็บขี้เก็บเยี่ยวมันอะ เก็บขี้มันอะ โอ้ เสียดายอะ แก่แล้วอะ ยังเหมือนพ่อพี่ไม้เขาก็เลี้ยงหมาเด้ แต่เขาก็แบบว่า พาหมา ไปย่างเล่นจังซี้เขาก็มีถุงขยะไว้เก็บขี้เก็บ ไปเก็บขี้เขาอ่ะพี่น้อง แต่เพื่อนบ้านคือปล่อยให้มันแบบว่า ไปขี่บ้านผู้อื่นเขาจังซี้นะ เรารู้ได้ไงเพราะว่า บ้านเพิ่นติดกล้องรอบรอบเลยอ่ะ แล่นมาฮอดหลังบ้านมาเหยียบแปลงผักเพิ่น เพราะว่าเฮาบ่มีรั้วนะพี่น้อง ผมก็เลยบอกพี่ไม้แบบว่า ปีหน้านี่ต้องซื้อรั้วแล้ว แม้แต่ไอ้แมวคือกันได้ข้างบ้านนะเลี้ยงพ้องแมวพร้อมกับปล่อยคือกันพี่น้อง เออเขา แทนที่เขาสิปล่อยหลังบ้านเขาเขาบ่ปล่อยเด้หลังบ้านเขาก็มีรั้วมีอะไรให้หมาวิ่งเล่นนะเขาเลือกสิปล่อยออกมาหน้าบ้านให้มันไปขี้ไปเยี่ยว ที่อื่นน่ะพี่น้องเออ เสร็จแล้วมันเข้ากลับเข้าบ้าน กะว่า กะว่ามันไปแล่นเล่นไปขี้ไปเยี่ยวทางอื่นแล้วเขาจั่งเอามันเข้าบ้านแล้วเอามันไปเล่นหลังบ้านน่ะนะจั่งปิด ปิดรั้วนะคะเออ มันก็เลยแบบบ่อยาก นี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าเห็ดถ้าออกหน้าบ้านคักๆเราก็บ่ค่อยอยากเก็บพอปานใด อันนี้อ่อนๆโอ้โหสวยมาก นี่ค่ะ เป็น ได้เก็บเห็ดอีกแล้ว นี่บ่ไกลนะคะไม่ไกลจากในเมืองค่ะ รอบๆเมืองนี่แหละ เห็ดน่ะมันบ่อึดดอกถ้าเรา ถ้าเกิดว่าอากาศบ่บ่บ่ทันได้ติดลบนะ ถ้าอากาศบ่ติดลบอ่ะเข้าป่าใดก็มีคือกันเบิดหั้นล่ะ บางทีหมู่พวกมักถามเก็บเห็ดอยู่ไสอยู่ไส ที่ผมก็รำคาญนะ ป่าเยอะแยะเพราะว่า คนก็ไปทั่วทีปคือกันน่ะ ถ้ามีเวลา ป่าใดผมก็ให้พี่ใหม่แวะ ไม่ได้เจาะจงว่า ตรงไหนจะมีเห็ดไม่มีเห็ดบางทีเราเฮ็ดคลิปเนาะ เหมือนกับโอ้ย ตรงนี้เราได้เห็ดเยอะแยะเห็ดคลิปแต่ใครจะมารู้กับเราว่ากว่าที่เราจะเจอนะเราก็ไปหา อาจจะลงหม่องนี้บ่มีเราก็ไปหม่องใหม่สินะ มันไม่สามารถระบุได้ว่าถ้าเกิดเราไปบอกเขาไปเก็บตรงนี้เด้อมีเห็ด เราไม่สามารถบอกได้อะตรงใดสิมีเห็ดบ่มีเห็ดบอกได้แค่ว่า เจอป้าก็ให้หาโลดแค่นั้นแหละ ก็ย่างหาโลดอันนี้ก็ย่างหาคือกันนั่นแหละ กว่าที่คุณจะเห็นเป็นคลิปเราก็เดินหาเหมือนกันบ่แม่นว่า ไปฮอดแล้วสิ ได้โลด วันนี้นะคะไอ พี่ไม้เมื่อวานเมื่อวานเนาะพี่ไม้บอก บอก เมียว่า เออ อยู่เปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไปเยอะเลย สามีบอก เมียเปลี่ยนไปเยอะเลย เปลี่ยนยังไงอะที่รักผมก็ถาม อยู่ไม่พูดกับใครเลย ว่าฝนเนี่ยบ่คุยเลยบ่ไม่บ่คุย บ่ออกไปไสบ่อีหยังเลยสินะ เมื่อก่อน ไม่คุยกับใครเลย เอาง่ายๆคือฝนไม่คุยกับใครเลย ไม่เอาใครเลย แต่ก่อนเรานี่เป็นคนใน outgoing เขาบอกว่า เหมือนกับชอบ ออกไปข้างนอกพบปะสังสรรค์กินเที่ยวอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้คือฝนไม่เอาเลย ไม่เอาใครเลย ไม่ยุ่งไม่พูดไม่คุย แกมักถามหาผู้นั้นถามหาผู้นี้นะผมก็เลยกระซิตอบแกว่า ไม่รู้สิสบายดีมั้ง คือฝนบอกว่าสำหรับฝนคือถ้าใครไม่โทรมา นั่นแปลว่า ทุกคนสบายดี ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝนมีคนโทรมาได้รับโทรศัพท์ นั่นคือปัญหาฝนบอกเงี้ย ถ้าใครไม่โทรแสดงว่าไม่มีปัญหาแสดงว่าสบายดีผมก็บอกพี่ไม้ไปเนาะ เออ แกก็ทอดมักถามหาผู้นั้นหาผู้นี้ ทุกคนอะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนคือแบบ ไม่ได้คุยกับใครจักคนพี่น้อง อืม เรา คือแบบคนเบื่อจริงๆนะมันชอบอยู่คนเดียวละ เป็นอะไรที่ชอบอยู่คนเดียว ขนาดเวลาอยู่บ้านนะ บางทีพี่ไม้เขาก็ถามผมไม่พูดเลยจริงๆนะ เออผมก็มักอยู่เงียบๆด้วยความที่แบบว่า พี่ไม้แกก็ทำงานเยอะเนาะ งานเยอะแบบว่าเลิกงานก็นู่นสองทุ่มสามทุ่มนี่สิเนาะ เขาก็ชินกับการ อยู่ผู้เดียวนะ เลิกงานก็อยู่ผู้เดียวสิผมก็เลยเกิดความเคยชินกับการ อยู่คนเดียวแบบเงียบๆอ่ะเออถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนกับเหมือนที่เหมือนกับตลกอะค่ะ เวลาตลก เขา ไปเล่นไปแสดงตลกให้เราหัวเราะ แต่ชีวิตจริงตลกเขาไม่ตลกนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็อยู่บ้านเขาก็จะเงียบๆ เป็นประเภทแบบว่าไอ้โลกส่วนตัวสูงอย่างเงี้ย ฝนก็เป็นคือกันนะ ฝนก็โลกส่วนตัวมีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะ คือเวลาอยู่ข้างนอกอยู่กับเพื่อนทำงานอะไรเงี้ย เราจะแบบสนุกสนานเฮฮาเต็มที่อ่ะ แต่พอกลับเข้าบ้านแล้วฝนบ่เว้าเลย <laughs> เงียบเลย เงียบจนพี่ไม้บอก มีอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่พูดไม่คุย จนแกจนย่านว่า เอ๊ะ เราโกรธเขาหรือเปล่า เราเขาทำอะไรให้เราโกรธหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆบ่มีหยังพี่น้องขี้คร้านเว้า เป็นบ่มีใครเป็นเหมือนกันไหมขี้เกียจพูด คือถ้าฝนไม่ทำคลิป โอ้อันนี้เห็ดไอ้นี่นะคะบูบิดนะคะ แต่แก่แล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เก็บดีกว่าเก็บไปไว้ปลูก ไม่ตัด คือถ้าไม่ทำคลิป YouTube นี่คือฝนไม่พูดเลยนะ ไม่พูดไม่คุยไม่อะไรกับใคร คือ บอกบ่ถือพี่น้องมันรู้สึกเบื่อหน่ายรำคาญไปหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ชอบอยู่คนเดียว อันนี้เห็ดไก่นะคะ อืม นี่เห็ดไก่ทอดค่ะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดต่อเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นเห็ดไก่ทอดนะคะ ก็ยังได้อยู่เดี๋ยวพี่น้องยังยังได้อยู่ ไปเจอแบบเน่าหลายเติบพี่น้องเอ้ยจริงๆเห็ดมันมีเยอะแยะ แต่เพียงแค่พวกฝนบ่มีเวลานะคะ เห็ดน่ะบ่ได้อึด มีให้เก็บเรื่อยๆอะบ่ว่าสิใกล้สิไกลค่ะ เราแค่ไม่มีเวลาน่ะ มันก็มีนะ บางคนนะเพื่อนนะ ถามถามว่าเขาไปเก็บเห็ดหม้องใด เราก็บอกป่าตรงนู้นตรงนี้เราก็จะบอกไปนะ แต่อยากให้เราเขียนแผนที่ให้เฉพาะเจาะจงว่า เหมือนเห็ดตรงไหนจุดไหนคักๆผู้ใดพี่น้องค่ะบอกแค่ป่าบ่พอได้ต้องเอาจุดว่าเห็ดออกผู้ใด บางทีมันก็เกินไปอะนะ นี่แหละผมก็เลยรำคาญ ป่าเยอะแยะอยากไปก็ไป มือไปถามบ่รู้บ่บอก <laughs> ใครถามไม่บอก ไปเก็บที่ป่านู่น เห็ดบ่จักอึด แถมพวกเขามีเวลาเยอะกว่าเรานี่ขนาดพี่ไม้แบบว่าเฮ็ดงานสองทุ่มสามทุ่มวันเสาร์อาทิตย์ก็ไป เขายังมีเวลาพาเราไป นี่คนอื่นมีเวลาเหมือนกัน มีเวลาเยอะกว่าเราทำไมไม่ไปกันนะ เห็นป้าก็ไปโลด ถ้าเราแบบว่ากว่าที่พวกฝนจะหาเฮ็ดได้กว่าสิหาก็ขับรถกันไปทั่วทีปแต่ละปี แต่ถ้าเขาจะมาแบบว่า เออ มันจะให้เราบอกเจาะจงขนาดนั้นนะฝันไปเหอะ โอเค เมื่อเมื่อวานนี่ไปเก็บนี่พี่น้องเพิ่นเห็นคนเหรอเบ้อ ฝรั่งนะคะ <laughs> มีฝรั่งไปเก็บเห็ดด้วย เออ แต่เขาเขาเห็นฝนเขาเจ้าก็เลยไปหม้องอื่นนี่สินะ เพราะช่วงที่แบบว่า พวกฝนขับรถออกไปแล้ว พวกฝนไปเห็นเขาจอดลงหาหม้องอื่นน่ะนะฝนก็เลย เออ ตกมาปีนี้มันเริ่มเห็นคนเริ่มหาเห็ดแล้วได้พี่น้อง เพราะว่า อย่างที่บอกเนาะคลาสคลาสเก็บเห็ดที่นี่ก็มีนะ คนก็เริ่มรู้จักแล้ววันที่นี้ ยิ่งคนรู้จักเรายิ่งต้อง keep the secret นะคะ ยิ่งต้องบอกไม่ได้ แต่จริงๆเก็บเห็ดนะไปหาเอาเองเจ้าของโลดเห็นป่ามึงเลยก็ไปป่าบ่อึดบ่อยากอีหลีได้เมืองฝนนะ ป่าทุกที่มีหลายที่ที่ฝนบ่ได้อีกหลายฝั่งเลยแหละที่พวกฝนบ่ได้ไปนะ คนไม่ขี้เกียจนะคะ คนขี้เกียจก็รอกินกับคนอื่นนะเขาให้กินก็ได้โชคดีไปเขาไม่ให้ก็ อด นี่ นี่แบบ พดขึ้นในกองอันกองขี้ดินขี้ทรายนะพี่น้อง ตรงนี้มันมีดินทราย แต่ไม่เป็นไรนะคะ คือฝนก็จะขูดขูดจังซี่แหละถ้าเห็ดตัวนี้ฝนก็จะขูดประมาณนี้แหละค่ะ ขูดทั้งไอ้ด้านหลังเขานะคะ เพราะว่าเวลาเขาล้างเนี่ยเขาสิขาวจั๊วเป็นตะกินเลยแหละ อันนี้คือจะไปล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขามีทรายเนาะ เวลาเขาแช่น้ำเกลือนี่ฮัน ทรายมันสิลงไปนอน ข้างล่างค่ะนะ เสร็จแล้วเห็ดก็จะไม่มีเหลือแม้แต่เกลือ ติดในเห็ดนะคะ เห็ดก็จะแบบว่า น่ากินนะคะ นี่ โอ้อันนี้มีหนอน นี่มีหนอน นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือสรุปผลงานของฝนวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเอ่อ Yellowish Cavalier แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอ่อ Common Cavalier ก็รสชาติออกคล้ายๆเห็ดปวกเห็ดฟางเฮานะคะ แซ่บกับเป็นเห็ดแซ่บคือกัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Olive Olive Gray Waxy Cap หรือว่าเห็ดมะกอกนะคะ เห็ดมะกอกสีเทานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Blue Wit นะคะ เห็ด Blue Wit ก็ได้มา บ่หลายตัวไอ้ spot ก็ได้มานิดหน่อยค่ะ แล้ว spot มีแต่ดอกนิดน้อยค่ะ เห็ด spot น่ะ Spotted อ่า Stalk Waxy Cap เห็นปะ ดอกนี้หน่อยนึง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดไก่นะคะ Fried Chicken Mushroom ก็ได้มากลุ่ม นิดๆหน่อยๆค่ะ ไอ ตัวใดมันถาวผมก็ไปปลูกค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดแอ เอ่อแช่งกิเมนนะคะทำความสะอาดแล้วก็เนี่ย อันนี้คือตัดขูดขี้ดินนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล่างนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้เศษเขาเยอะเยอะเลยค่ะ เศษเดี๋ยวดูเศษนะคะ เดี๋ยวจะผสมน้ำแล้วก็ อันนี้ก็จะเอาลงไปล่างข้างล่างค่ะ ก็จะได้เก็บน้ำเขาไว้แล้วก็เอาเศษเห็ดเศษหยังผสมจะได้เอาไปโรยตาม แปลงผักตามสนามหญ้าหลังบ้านนี่แหละค่ะ โอเคนะคะ นี่คือผลงานของฝนวันนี้นะคะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย